เฮ้ยบอลยังไม่จบ สงครามจิ้งจอกสิงโตปีศาจหมาป่าดาบคมไก่โสมและ ช็อตเด็ดแมนยูแมนซิจะส่งข้อความอะไรให้สังคมไหนการเมืองใด หรือเปล่า
จัดไป
สวัสดีครับ มาละเทปสุดท้ายละของวันนี้นะฮะ วันนี้แต่งตัว เหมือนกับสิ่งที่อยู่ในใจหลายๆคนครับ Run นะฮะ ในโลกนี้เราควรจะวิ่งหาอะไร และโลกนี้ จะดีเพียงใด ถ้าสิ่งที่อยู่บนหัวผมเนี่ย มันหายาก มันใช้ยาก ในการที่จะตัดสินปัญหาอะไรสักอย่าง เรื่องของสังคมนี่ มันมีความสำคัญกว่ากีฬาเยอะครับกีฬามันแค่บันเทิงแต่อย่างไรก็ตามในไอความบันเทิงสำหรับศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลายคนอาจจะชอบที่แมนยูเล่นดีบางคนชอบแมนซิเล่นดี แต่ผมว่าพระเอกตัวจริงคือสิ่งที่ทีมฟุตบอล เขียนบนเสื้อ เขาเขียนอะไร แล้วมันน่าสนใจยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนไทย จัดไป แมนซีเสื้อฟ้าสู้เพื่อการันตีรองแชมป์ ส่วนแมนยูแดงสู้เพื่อตั๋วใบสุดท้ายไปชิงถ้วยหูใหญ่และเหนือสิ่งอื่นใดเมืองแมนเชสเตอร์มันเป็นของใครผีพี่ใหญ่หรือเรือน้องใหม่ มาเชียลเนียนหนีตรงกลางขอบอลไม่เห็นครับโอ้ยบรูโน่บอกว่ามันไม่ส่ง คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับเวลาเราเป็นคนเล่นเนี่ยมันไม่เห็นกว้างๆเหมือนกับพวกหน้าจอเนี่ยนะฮะ นี่ครับคือถ้าส่งให้บรูโน่ ฟาร์นันเดสนี่โอกาสดีกว่านะฮะ และจากลูกตั้งเตะครับกระดกสายรุ้งแมนยูพุ่งนำก่อน 1-0 ครับแอนโทนีมาร์เชียลยิงรวมไป 16 แล้วนะครับขออีกแค่ 2 จะเป็นฤดูกาลแห่งช็อตเด็ดในชีวิตที่จัดไปยิงเยอะสุดใน 5 ปีที่อยู่กับปีศาจแดง แล้วต้องชมครับชมโอ้โหคนกระดกนี่สุดยอด ตักพอดีคำ แล้วจบครึ่งแรกแมนยูนำอยู่ 1-0 นะครับ เปิดครึ่งหลังแค่ 2 นาทีสเตอร์ลิงไหลให้กับทางด้านกูนอากูเอโรซัดเสียบเสา 1-1 ครับ อ้าว ไม่ดีใจนะฮะเหมือนรู้ชะตาครับล้ำหน้านะครับ เนี่ยแหละครับแล้วคุณผู้ชม ผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตแบบนี้จะไม่ล้ำฮะจำคำผมไว้เลยนะฮะตอนนี้ จุกจิกจุกจิกเขายังนับอนาคตผมว่าเขาไม่นับครับ แล้วอะไรก็แล้วแต่สมาธิสำคัญสุดเกือบหลุดตู้แต่โชคดียังโกยมาสไลด์ทันครับเอเดอร์สัน โอ้นี่ขนาดเป็นโกที่ว่ากันว่าใช้เท้าเก่งที่สุดนะครับ นี่แหละฮะมันคือสมาธิดูครับ โอ้โหแล้วคุณผู้ชมดูนะเขาบอกเดี๋ยวนี้ผู้ชายแมนๆต้องใส่รองเท้าสตรอเบอรี่นะฮะ และเดี๋ยวดูเข่าของมาเชียลครับ ดูเข่าของมาเชียล โอ้โห เจ็บแทน แมนซิตี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฟิลโฟเดนจัดเดอะแฮปัด โอ้ยิงสวยมากครับ แล้วสิ่งที่แมนยูคงต้องติวเข้มหลังเกมคือเวลาหลุดไปเนี่ยนะครับเวลาหลุดไปต้องหาช็อตที่มันมีโอกาสเข้ามากที่สุดซึ่งไม่ส่งตรงกลางอีกแล้วครับตรงกลางบอกโอ้โหผมว่าง ไม่งั้นจะ 3-0 แล้วนะฮะ ดูครับมุมมันปิดอยู่แล้วนะฮะแต่ตรงกลางครับแต่ขอย้ำนะครับว่า แหมพูดนี่มันง่ายกว่าทำฮะ เหลืออีก16นาทีครับริยาดมาเรสเด็กเก่าเลสเตอร์แต่ เท้ากับตามันมีสัมพันธ์ ยังพังประตูแมนยูไม่ได้นะครับ เดอะแฮร์เซฟอีกโอ้ แล้วพี่น้องครับเกมนี้นี่ฝนมันตกนะแล้วเขาบอกเวลาฝนตกสนามมันจะลื่นแมนซีเองในช่วงท้ายๆต้องเร่งแล้วนะครับนี่ครับโกจับบอล โกรีบคว้าแต่ว่ามันแรงเกินแล้วก็โดนง้าง2-0ครับสกอตแม็กทอมมิเน่ แฟนผีเฮเฮเฮ แฟนลิเวอร์พูลเฮด้วย โอ้คือต้องชมคนยิงนะครับว่า โอ้โหช็อตนี้มีสมาธิสุดๆครับแมนยูครับชนะ 2-0 ครับ พุ่งมาอยู่อันดับ 5 อันดับนี้ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะเว้ยส่วนแมนซิตี้นี่น่าจะหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ 99.36% ผมยังไม่พูด 100% นะครับเพราะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยโอกาสเดียวที่เรือใบจะชิงชัยจากลิเวอร์พูลได้ก็คือไอ้10 นัดที่เหลือเนี่ยแมนซีต้องชนะ 10 นัดที่เหลือแล้วแช่งไอ้9นัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 7 ครับแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วมึงแต่ที่ผมบอกว่าฤดูกาลมันยังไม่จบเพราะว่าอันดับ 2-5 เนี่ย จะได้ไปเล่นทั่วยุโรปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอะไรอะไรก็ยังไม่แน่นอนเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามอยู่อันดับ 3 เชลซีอันดับ 4 แมนยูอันดับ 5 ณ วินาทีนี้นี่คือ 3 ทีมที่จะจับมือกับลิเวอร์พูลไป ประกวดนางงามในเวทียุโรปนะฮะแต่มันยังมีทีมอย่างหมาป่าดาบคมนกหลีอาเซ พี่น้องว่ายังไงล่ะครับ 3 ทีมที่จะจูงมือลิเวอร์พูลไปเนี่ย จะเป็นใคร ผมดูนะ เลสเตอร์ เชล แมนยู นะ แล้วต้องบอกว่าความทุ่มเทของแมนยูนี่สุดยอดนะฮะ แล้วก็ผู้เล่นทรงคุณค่าเมื่อคืนนี้ก็คือทางด้านของแอนโทนี มาร์เชียลซึ่งได้โพสต์โชว์แผลครับ เจ็บแต่คุ้มนะฮะ แล้วก็ได้รางวัล Man of the Match สุดยอดครับตอนนี้ ปีศาจแดงอาจจะกลับมาแล้ว มาถึงคำถามซึ่งหลายคนรอแล้วว่าอ่ะพี่แชมป์คุณกำลังจะพูดถึงอะไร คือต้องบอกนะครับว่า ในการทำรายการทีวีในการที่เป็นสื่อเนี่ย บางครั้งพวกเราก็ต้องพยายามที่จะใส่พริกลงไปทำให้มันแซ่บๆทำให้มันเป็นเหมือนกับสงคราม แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่สีสันนะฮะ คือหลังจากจบเกมแล้วไอ้คำที่เราบอกว่าเชือดฆ่าสงครามระหว่างเมืองมันเป็น คำซึ่งทำให้มันเข้มข้นจี๊ดจ๊าดเท่านั้นเอง นะครับ อย่างไรก็ตาม ในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ วัฒนธรรมเนี่ยไอ้ศึกร่วมเมือง ไม่ว่าจะเป็น AC กับอินเตอร์มิลานที่อิตาลีดอร์ทมุนด์กับชาลเก้ที่เยอรมัน แอตเลติโกกับเรอัลมาดริด บางครั้งเขาอาจจะอิน จนดึงตัวเองออกมาไม่ออก แต่เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่ง อาจจะเป็นผู้แพ้ แต่ในสายตาของผม เสื้อเขา คือสิ่งที่โลกต้องการครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและผมบอกว่าโอ้แมนเชสเตอร์คุณโชคดีมากที่มี 2 ทีมนี้ เสื้อของแมนซิตี้เขียนว่า same city same passion นะครับ same same แปลว่าเหมือนกัน city แปลว่าเมืองนะครับ ส่วน passion ก็คือความรักความหลงใหลที่เขาบอกว่าคุณมี passion อะไร คือคุณชอบในสิ่งใด ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเราอยู่เมืองเดียวกัน เรารักสิ่งเดียวกัน เราต่างบ้าบอลเหมือนกัน นี่แหละครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีใครบอกว่าแมนเชสเตอร์คือสีแดงเพราะผมเป็นแฟนแมนยูไม่มีใครบอกว่าแมนเชสเตอร์คือสีฟ้า เพราะว่าเป็นแมนซิตี้นี่คือบุคลิกของเมืองที่ยิ่งใหญ่ครับ ความสามัคคีโดยรวมของเมืองมีค่ากว่าชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสีใดสีหนึ่ง ผมว่าเอาคำพูดตรงนี้มาใช้กับทุกอย่าง และชีวิตคุณจะมีแต่ความ สว่าง